สวัสดีเจ้าค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Miracle Kingdom ทาดัดเย ยิ้มแย้มแจ่มใส รับพลังแห่งความสุขสมหวัง โชคลาภ ความโชคดี ความเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟู กับ topic กฎแห่งชีวิตปาฏิหาริย์ คลิปสั้นรายวันสร้างแรงบันดาลใจ ซึ่งเราจัดทำขึ้นเพื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจ ส่งพลังบวก สร้างเสริมขวัญกำลังใจ รวมถึงมีคำแนะนำจาก Oracle Card ของเรา ถ้าท่านมีโอกาสมาพบเจอคลิปนี้ แล้วรู้สึกดึงดูดกับคลิปนี้ สะดุดตา สะกิดใจ และรู้สึกปิติยินดี ซาบซึ้งใจ ฟังสบายๆ ผ่อนคลาย ตรงจิต ตรงใจ ถูกจริต ถูกใจ หรือถึงขั้นสามารถสัมผัสกับพลังงานของคลิปนี้ได้ เกิดปฏิกิริยา ขนลุก ขนพอง หนาวสั่น จุกที่คอ น้ำตาปริ่มๆ นั่นหมายความว่าพลังงานของคลิปนี้เป็นของท่าน ส่งตรงถึงท่านแน่นอน ขอให้น้อมรับด้วยความปิติยินดี และตอบรับ ด้วยความขอบคุณไปเลยว่า yes ซึ่ง เราเปิดเป็น timeless ถ้าท่านเจอคลิปนี้ตอนไหนเมื่อไหร่ ถือเป็นพลังงานเป็น guideline ของท่านในช่วงเวลานั้นๆได้เลยนะเจ้าคะ ว่าแล้วเรามาดูกันเลยว่าคลื่นพลังอย่างรู้แสนดีของเรานั้นให้พลังงานอะไรมาบ้างกับ topic กฎแห่งชีวิตปาฏิหาริย์มาตีความกันเลยนะ กับภาพไพ่ที่เห็นนะคะมีคำว่า polarity นะคะก็คือ การเรียนรู้เนาะ การเรียนรู้จาก ความผิดพลาด นะการเรียนรู้ความผิดหวังเพื่อจะได้รู้ว่าความสมหวังนั้นความสุขนั้นมันคืออะไร การเรียนรู้จากความเจ็บปวดนะฮะ เรียนรู้ความสุขจากความเจ็บปวด เรียนรู้ความ สมหวังนะฮะจากความผิดหวังนะเมื่อเรารู้ ถ้าเราไม่รู้ว่าความผิดหวังคืออะไรความเจ็บปวดคืออะไร เราก็จะไม่รู้ว่าความสุขนั้นมันคืออะไร ถ้าเราไม่เคยผ่านการร้องไห้สูญเสียมาก่อนเราก็จะไม่รู้ว่ารอยยิ้มแห่งความปิติสุขนั้นมันช่างงดงามแค่ไหนนะฮะการเรียนรู้จากการบาดเจ็บ จากความผิดพลาดในชีวิตนั้นจะสอนให้เรานั้นเติบโตนะฮะสอนให้เรานั้นเข้าใจกลไกของชีวิตมากขึ้น แต่เมื่อเราล้มแล้วขอให้ลุกขึ้นมานะสตาร์เป็นการบ่งบอกถึงการที่มีความหวัง ในการเริ่มต้นใหม่อยู่เสมอ แล้วก็แฮงแมนนั้นเป็นความหมายนะของการที่ไม่ยอมหยุดยั้งไม่ยอมย่อท้อกับปัญหาอุปสรรคอะไรง่ายๆนะคะให้เรารู้ว่าชีวิตนั้นข้างกายเรานั้น มันเต็มไปด้วยพลังแห่ง miracle เราสามารถใช้พลังแห่ง miracle นั้นขับเคลื่อนนะคะขับเคลื่อนชีวิตของเรามุ่งสู่ความสำเร็จ ให้เรามีความหวัง มีความหวังอยู่บนพื้นฐานของความสุขค่ะให้เรารู้ว่าชีวิตนั้นมันเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ด้วยการมีความหวังนะฮะอยู่บนพื้นฐานของความสุขความสำเร็จอยู่เสมอ ชีวิตคนเรานั้นมันล้มลุกคลุกคลานผิดหวังได้นะขบวนการที่จำเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือการให้อภัยค่ะอันดับแรกให้อภัยกับคนที่ทำให้เราเจ็บปวดให้อภัยกับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นให้อภัยกับสิ่งแวดล้อมที่ทำสิ่งแวดล้อมนั้นมี ผลกับความล้มเหลวมีผลกับความผิดหวังมีผลกับความเจ็บปวดในชีวิตของเรานะคะการให้อภัยนั้นเป็นกลไกหลักสำคัญ ของชีวิตแห่งปาฏิหาริย์ที่จะทำให้เรานั้นก้าวผ่านนะคะกับความทุกข์ยากไปได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือความซื่อสัตย์ค่ะนะความซื่อสัตย์นั้นก็คือ เป็นกลไกขับเคลื่อนนะคะไม่ว่าเราจะถูกทรยศหักหลังจากบุคคลอื่นอย่างใดก็ดี แต่ขอให้เรารู้ว่าเรานั้นซื่อสัตย์กับตัวเองเสมอ แล้วเรานั้นก็มีความซื่อสัตย์ให้กับคนอื่น เมื่อเรามีความซื่อสัตย์นะให้กับคนอื่นและให้กับตัวเองเสมอ มันจะสร้างความภาคภูมิใจให้กับเราค่ะนะมันจะรู้ว่าเรานั้นช่างเต็มไปด้วยเกียรติยศมากมายนะเพราะเรานั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยความซื่อสัตย์นะคะแล้วก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความกตัญญูรู้คุณอ่อนน้อมถ่อมตนค่ะนะเราจะอยู่กับทุกสรรพสิ่งได้อย่างกลมกลืน เราจะมีนิสัยที่สามารถโอบกอดคนอื่นค่ะนะความกตัญญูรู้คุณแล้วก็การโอบกอดคนอื่นนั้น แล้วก็การให้อภัยคนอื่นนั้น เป็นคุณสมบัติ ของคำว่าชีวิตปาฏิหาริย์ miracle สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นจะสามารถ support นะสามารถ support คนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งความเมตตา เต็มเปี่ยมไปด้วยหัวใจแห่งความซื่อสัตย์เต็มเปี่ยมไปด้วยหัวใจแห่งความที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความหวังอยู่เสมอ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆค่ะ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเปิด หัวจิตหัวใจเปิดโลกทัศน์ของเราเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ซึ่งมันสามารถเป็นไปได้อย่างง่ายๆ สบายๆค่ะ นะคะโดยที่เรานั้น พยายามมองนะคะรูปแบบที่ดีงามไอดอล ที่จะนำ เป็นแรงผลักดันนะคะทำให้เราก้าวสู่ความสำเร็จได้นะคะ ให้เราเชื่อในพลังแห่งปาฏิหาริย์นะคะเมื่อเวลาที่เราหกล้มนะบาดเจ็บ มีอุปสรรคเข้ามาในชีวิต ให้เรานั้นเปิดหัวจิตหัวใจเรานั้นสัมผัสกับพลังแห่งธรรมชาติ ดิน น้ำ ลม ไฟ ที่เป็นองค์ประกอบหลักของเรา ให้เวลาในการฝึกฝน เรียนรู้ ฝึกสมาธิ ฝึกฝน เรียนรู้จากผู้ที่มีประสบการณ์มากกว่าเรา หาคำตอบ หาทางออกกับหาเหตุผลกับความผิดพลาด กับความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นในชีวิต แต่อย่าหยุดยั้ง ขอมีหัวใจแห่งการเรียนรู้ด้วยหัวใจแห่งการอ่อนน้อมถ่อมตน และเต็มเปี่ยมไปด้วยหัวใจแห่งความกตัญญู ซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ซื่อสัตย์ต่อหน่วยงาน ซื่อสัตย์ต่อสิ่งรอบข้างนะคะ จะเป็น พลังขับเคลื่อน ที่จะสร้างชีวิตแห่ง miracle ชีวิตแห่งปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้นนะคะ ให้เรานั้น นะรักในเกียรติในศักดิ์ศรี เราคือดวงจิตแห่งพร เราคือพลังแห่งความงดงาม พลังแห่งการให้ พลังแห่งการที่สามารถโอบกอดในทุกสรรพสิ่ง มีความรักความสนิทสนมนะ รักในธรรมชาติ รักกับทุกสรรพสิ่งที่อยู่รอบข้างเรานะคะมีความภาคภูมิใจในตัวเองนะภาคภูมิใจในตัวเอง ให้เข้าใจว่ากลไกแห่งการเรียนรู้นะDivine Order นะคะ Divine Timing นั้นเป็นกลไกที่จะขัดเกลาให้เราเข้าใจในกลไกของชีวิต เข้าใจในสัจธรรมแห่งชีวิต เข้าใจถึง แสงสว่างที่มันต้องมีความมืดควบคู่กันไป เสียงหัวเราะนะฮะที่มันต้องมีคราบน้ำตาควบคู่กันไป ถ้าเราสามารถข้ามผ่านความเจ็บปวด เราจะรู้ว่าความสุขนั้นมันช่างหอมหวานนัก ถ้าเราข้ามผ่าน การบาดเจ็บ เราจะรู้ว่าชัยชนะนั้นมันช่างงดงามนักนะฮะนั่นคือกลไกหลักในการที่จะพัฒนาเราให้เราเข้าใจถึงศักยภาพอันยิ่งใหญ่ในตัวเราค่ะนะถ้าเราผ่านอุปสรรคของความเจ็บปวด เราจะรู้ว่าเมื่อวันแห่งชัยชนะมาถึง เราจะได้ผลลัพธ์ที่มันหอมหวานงดงาม แล้วก็ที่สำคัญคือให้ศรัทธาในตัวเองค่ะศรัทธาในเกียรติในศักดิ์ในสีของตัวเอง แล้วก็ให้เชื่อมั่นในการทำงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใน Miracle ค่ะ ข้างกายของเรานั้น รอบกายของเรานั้น เต็มไปด้วย Miracle ค่ะ เรามีพลังแห่งการ support มากมาย ที่ทำให้เรามีศักยภาพในการที่จะโบยบิน สร้างฝัน มุ่งเป้าหมายไปสู่ความสำเร็จ มีเป้าหมาย มีความหวังอยู่ที่ความสุข มีเป้าหมายกับสิ่งใหม่ ๆ ที่เราจะเรียนรู้สร้างสรรค์โดยมีไอดอลที่ดีนะ มีรูปแบบที่ดีในการที่นำพาให้เรานั้น สามารถค้นหาสิ่งใหม่ ๆ พัฒนาสิ่งใหม่ ๆ แล้วมันเป็นไปได้ค่ะ เพราะเรานั้นมีแรง support ค่ะ เพราะเรานั้นมีพละกำลังมากมาย นะ ให้เราศรัทธาในหัวใจแห่งดวงจิตอันศักดิ์สิทธิ์ของเรา แล้วภาคภูมิใจในความงดงามของหัวใจของเราที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตาปราณีค่ะ พลังงาน กลไกสำคัญในการเรียนรู้และให้อภัย คือกลไกหลักที่ทำให้เรานั้นก้าวผ่านนะอุปสรรคมากมายนะใครที่ทำให้เราเจ็บ อะไรที่ทำให้เราล้มเหลวนะฮะเราเรียนรู้แล้วก็ให้อภัยค่ะ ให้อภัยกับสิ่งที่นะฮะทำให้เราเจ็บปวดทำให้เราผิดหวัง เรียนรู้และให้อภัยแล้วพร้อมที่จะลุกขึ้นมา โดยมีเป้าหมายนะพร้อมที่จะเรียนรู้มีความหวังอยู่เสมอค่ะ ล้มแล้วต้องรีบลุกค่ะนะเจ็บแล้วนะคะต้องรีบที่จะหาทางเยียวยารักษา หาแสงสว่างหาคำตอบจากผู้รู้ หรือการฝึกฝนด้วยการฝึกด้วยตัวเองด้วยการฝึกฝนด้วยการนั่งสมาธิรับพลังธรรมชาติค่ะ ดิน น้ำ ลม ไฟ องค์ประกอบหลักของเรานั้นนะคะพร้อมที่จะ support ค่ะ ให้เรานั้นมี พลังงานแห่งชีวิตที่จะเข้มแข็งขึ้นมาได้เสมอนะถ้าเราอ่อนล้าลองไปสัมผัสดูค่ะ กับพลังงานของดิน น้ำนะลมไฟ เราจะรู้ว่าพลังงานพวกนั้น พลังงานเหล่านั้นคลื่นพลังมหัศจรรย์แสนดีนั้น พร้อมที่จะโอบอุ้มเราค่ะ พร้อมที่จะโอบกอดเรา สร้างเสริมให้เรามีพละกำลังฟื้นฟูกำลังกายกำลังใจขึ้นมาได้อีกครั้งนะคะด้วยหัวใจของความอ่อนน้อมถ่อมตนค่ะ ไม่ว่าใครจะทำอะไรให้เรา ถ้าเราสามารถหายใจเข้าขอบคุณ หายใจออกปิติขอบคุณ รับรองเลยค่ะ นั่นคือชีวิตแห่งปาฏิหาริย์ ล้อมรอบตัวเราค่ะลมหายใจเข้าออกเต็มเปี่ยมไปด้วยความหวังนะคะเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ให้เรารู้ว่าอะไรที่เราปรารถนานั้น มันสามารถเป็นไปได้ สิ่งใหม่ ๆ ที่อยู่ ที่เราปรารถนาที่จะค้นคว้า ปรารถนาที่จะเรียนรู้นั้น มันสามารถเป็นไปได้ค่ะ ให้เรามีแม่แบบที่ดี มีต้นแบบที่ดีนะคะเรียนรู้จากต้นแบบที่ดี แล้วทุกอุปสรรคค่ะ ทุกปัญหาที่ข้ามผ่านในชีวิตของเรา ถ้าเรามีเป้าหมายบนความสำเร็จ มีความหวังบนความสำเร็จอยู่เสมอ มองหาแสงสว่างแห่งความสำเร็จอยู่เสมอ มีเป้าหมายบนความสุขอยู่เสมอนะคะ รอแค่ Divine Timing ค่ะ รอแค่ Divine Order เมื่อ Divine Timing มาถึงรับรองค่ะ พลังแห่งชีวิตปาฏิหาริย์นั้นนะให้คุณมีความศรัทธาไว้ใน วันท้ายที่สุดนะคุณนะเราก็จะรู้ว่าเรานั้นมีคุณค่ามากมาย เรา คู่ควรกับความสุข คู่ควรกับความอุดมสมบูรณ์ คู่ควรกับของขวัญอันล้ำค่านะแบบ infinity ค่ะ นี่คือพลังแห่งชีวิตปาฏิหาริย์นะคะก็คือขอให้เรานั้นนะคะรักในเกียรติในศักดิ์ศรีค่ะ เรานั้นช่างเลอค่าเหลือเกิน เรานั้นช่างงดงามเหลือเกิน เรานั้นเต็มเปี่ยมด้วยพลังแห่งการโอบกอด เต็มเปี่ยมพลังแห่งการเป็นผู้ให้ ขอให้เรานั้นศรัทธาในตัวเองค่ะศรัทธาในการทำงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ปิติซาบซึ้งให้รู้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นคอยดูแล support เราอยู่ตลอดเวลาค่ะนะพลังธรรมชาติที่อยู่ในตัวเรานั้น จะสามารถผลักดันสร้างเสริมให้เรานั้นมีสติปัญญา มีพละกำลังในการที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้กับทุกปัญหาทุกอุปสรรคนะคะธรรมชาตินั้นงดงามค่ะ ธรรมชาตินั้นคอยดูแล support เราอยู่ตลอดเวลา หัวใจของความอ่อนน้อมถ่อมตนค่ะ เป็นหัวใจหลักสำคัญตัวหนึ่งของคำว่า กฎแห่งชีวิตปาฏิหาริย์ค่ะ คือความอ่อนน้อมถ่อมตนค่ะ กฎของการที่เราไม่ยอมแพ้ล้มแล้วต้องลุกค่ะ คือกฎแห่งชีวิตปาฏิหาริย์กฎแห่งการที่เรามีความหวังบนความสุขอยู่เสมอ นั่นคือกฎแห่งชีวิตปาฏิหาริย์ค่ะนะมีเป้าหมายอยู่ที่ความสำเร็จอยู่เสมอ นั่นคือกฎแห่งชีวิตปาฏิหาริย์ค่ะ มีความหวังอยู่บนความสำเร็จอยู่เสมอ นั่นคือของกฎแห่งชีวิตปาฏิหาริย์ค่ะ แล้วการให้อภัยค่ะ การโอบกอดตัวเอง ให้อภัยตัวเอง แล้วก็โอบกอดคนอื่นนะด้วยความเมตตาปราณี นั่นคือกฎแห่งชีวิตปาฏิหาริย์ค่ะ ให้เราภาคภูมิใจในคุณค่าของตัวเองค่ะ สิ่งที่เราทำลงไป หัวใจที่เราเคยสร้างสรรค์สิ่งดีงามอะไรให้กับใครสสารและพลังงานไม่วันสูญหายค่ะ เมื่อ Divine Order Divine Timing มาถึง เราจะรู้ว่าเรานั้นคู่ควรกับความอุดมสมบูรณ์ เราคู่ควรกับ gift แบบ Infinity ค่ะ ขอให้เรานั้นภาคภูมิใจในศักยภาพของตัวเอง ภาคภูมิใจในหัวใจอันศักดิ์สิทธิ์ของเราค่ะ การเรียนรู้ที่เกิดขึ้นมา Divine Order ที่ทำขึ้นมานั้นทำขึ้นมาเพื่อแค่ให้เราได้เข้าใจกลไกที่แท้จริงของธรรมชาติ เพื่อที่เราจะได้ลุกขึ้นมาค้นหาศักยภาพอันงดงามในตัวเราค่ะ เรามีพลังแห่งการ support อยู่ตลอดเวลาค่ะนะฮะในทุกขณะจิตลมหายใจเข้าออกของเรา ถ้าเราเต็มเปี่ยมไปด้วยความขอบคุณค่ะ หายใจเข้าขอบคุณ หายใจออกขอบคุณนะเราจะรู้ว่านั่นคือพลังแห่งปาฏิหาริย์มันจะสร้างพละกำลังอย่างมากมายให้กับหัวใจของเรา เราจะสามารถโอบกอดทุกสรรพสิ่งรอบข้างเราด้วยความเมตตาปราณี เราจะศรัทธาในตัวเอง แล้วเราจะศรัทธาในทุกสรรพสิ่งรอบข้างเราค่ะศรัทธาในการทำงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศรัทธาในทุกสรรพสิ่ง ขอบคุณในทุกสรรพสิ่งที่รอบข้างเรา เมื่อเราสามารถศึกษาค้นคว้าจนเข้าใจคำว่า ชีวิตปาฏิหาริย์นะคะเราจะภาคภูมิใจค่ะ ภาคภูมิใจในหัวใจของเรา ภาคภูมิใจในหัวใจแห่งความซื่อสัตย์ของเรา ภาคภูมิใจในหัวใจของความมุ่งมั่นต่อสู้ของเรานะคะเราจะไว้วางใจนะเชื่อใจในการทำงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราจะมองหาสิ่งใหม่ๆให้กับชีวิตอยู่เสมอ และเรารู้ว่าสิ่งเหล่านั้นมันสามารถเกิดขึ้นได้นะ ถ้าเราไม่สามารถสร้างแรงบันดาลใจด้วยตัวของเราเอง ให้เรามองหาผู้นำมองหาแม่แบบ มองหาไอดอลนะคะที่จะเป็น ตัว สร้างแรงบันดาลใจให้กับเรา แล้วก็มุ่งเป้าที่ความสำเร็จค่ะนะฮะมีความหวังบนพื้นฐานของความสุขค่ะนะฮะมีความหวังอยู่บนพื้นฐานของความสำเร็จค่ะนะฮะแล้วก็โบยบินไปตามความฝันนั้น เพราะว่าเรานั้นมีศักยภาพมากมาย มีพลังงาน ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นมี miracle นั้นอยู่ล้อมรอบตัวเรา พร้อมที่จะ support พร้อมที่จะผลักดันให้เราก้าวไปสู่คำว่านะความสำเร็จได้อย่างง่ายๆ สบายๆ ขอให้เราศรัทธาในตัวเองไว้ค่ะนะให้เรารู้ว่านั้นเราคู่ควรค่ะ ภาคภูมิใจในตัวเองและบอกตัวเองเสมอว่าเราคู่ควรกับของขวัญอันล้ำค่า เราคู่ควรกับความสุข ความอุดมสมบูรณ์ชั่วนิรันดร์ภาคภูมิในหัวใจของอันงดงามของตัวเอง ภาคภูมิใจในศักยภาพอันยิ่งใหญ่ของตัวเองค่ะ แล้วก็ไว้วางใจในการทำงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้เรารู้ว่า miracle นั้นอยู่ล้อมรอบตัวเราค่ะ ลมหายใจเข้าก็คือปาฏิหาริย์ลมหายใจออกก็คือปาฏิหาริย์ให้เราเต็มเปี่ยมไปด้วยหัวใจแห่งความขอบคุณ แล้วก็นะคะหัวใจแห่งความขอบคุณ แล้วเต็มเปี่ยมไปด้วยหัวใจแห่งการเมตตาปราณีพร้อมที่จะโอบกอดค่ะนะโอบกอดตัวเองเมื่อเราเจ็บปวด โอบกอดคนอื่นนะคะที่เขาทำให้เราเจ็บปวด ส่งพลังแห่งความเมตตาที่มันมีมากมายอยู่ในหัวใจของเรานั้น ไปให้กับทุกสรรพสิ่งรอบข้างเราค่ะ นี่คือพลังแห่งชีวิตปาฏิหาริย์ที่อยู่ล้อมรอบตัวเรา อยู่ในกาย อยู่ในใจ อยู่ในจิตวิญญาณนะคะของเราค่ะ ถ้าเราสามารถฝึกฝนนะฮะฝึกฝนนะจนเข้าใจพลังงานอันยิ่งใหญ่ แห่งคำว่าชีวิตปาฏิหาริย์คุณจะรู้ว่า มันช่าง Amazing เหลือเกิน มันช่างเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข เต็มเปี่ยมไปด้วยความภาคภูมิใจนะคะเราจะภาคภูมิใจอย่างมากมายนะคะเราจะรู้ว่าDivine Order ที่เราพบเจอเมื่อ Divine Timing มาถึงนะเมื่อกระบวนการของ Divine Order ผ่านพ้นไป เราจะรู้ว่าเรานั้นคู่ควรกับของขวัญอันล้ำค่า คู่ควรกับความอุดมสมบูรณ์แบบ Infinity ค่ะ ขอให้เราเชื่อมั่นในหนทางแห่งชีวิตปาฏิหาริย์นะด้วยหัวใจแห่งความอ่อนน้อมถ่อมตนนะเจ้าค่ะ ก็เป็นพลังงานสวยๆนะคะ เป็นการสร้างแรงบันดาลใจนะคะให้กับFC ของเราที่ได้มีโอกาสพบเจอคลิปนี้ ให้คุณรู้สึกปิติขอบคุณค่ะ ปิติขอบคุณกับหัวใจของเราเอง ปิติขอบคุณกับทุกสรรพสิ่งรอบข้างกายเรา ปิติขอบคุณทุกขณะจิตของลมหายใจเข้าออก เราจะรู้ว่านั่นคือ miracle ค่ะ นั่นคือชีวิตแห่งปาฏิหาริย์ลมหายใจเข้าออกที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความขอบคุณ ลมหายใจเข้าออกที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความหวังแห่งความสุข ลมหายใจเข้าออกที่เรารู้ว่าเราสามารถสร้างสรรค์สิ่งดีงาม สร้างสรรค์ประสบการณ์ใหม่ๆ ที่จะนำเราให้ไปสู่ความสำเร็จได้แบบง่ายๆสบายๆ เพราะเรานั้นมีพลังแห่งการ support จากสิ่งดีงาม จากพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จาก miracle ที่อยู่ล้อมรอบตัวเรา ถ้าเราเข้าใจถึงกลไกแห่งความมหัศจรรย์ของลมหายใจเข้าออกของเรา เราจะรู้ว่าลมหายใจเข้าออกของเรานั้น มันคือพลังแห่งชีวิตปาฏิหาริย์ที่จะสร้างสรรค์ความสุข สร้างสรรค์ความอุดมสมบูรณ์ให้กับเราไปตราบจนชั่วนิรันดร์ค่ะ ก็ขอส่งพลังงานสวยๆ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามนะคะ เป็นคลิปสร้างแรงบันดาลใจของเรานะคะขอบคุณมากมาย ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณสำหรับการรับชมทุก1ไลค์1 Subscribe นะคะ1การแชร์ รวมถึงคอมเมนต์น่ารักน่ารัก ขอบคุณมากมาย ขอบคุณจริงๆ เจ้าค่ะ สวัสดีนะเจ้าค่ะ